พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์
สวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการกราบเนี่ยเป็นหนึ่งในการแสดงความเคารพแบบไทยที่สวยงามและก็น่ามอง ซึ่งเราจะใช้การกราบในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับครูจะมาสอนวิธีการกราบ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการแสดงความเคารพแบบไทยกันนะครับ และท่าแรกก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ โดยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับเป็นการแสดงความเคารพต่อสถาบันพระพุทธศาสนา ทั้งพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์หรือเรียกง่าย ๆ ว่าการกราบพระนะครับ โดยอวัยวะทั้ง 5 ส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอก หัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ การกราบจะมีด้วยกัน 3 จังหวะนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มนั้นเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้วิธีการนั่งท่าเตรียมของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงกันก่อนนะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างพอประมาณ มือทั้งสองคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เรียกท่านี้ว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เราเรียกท่านี้กันว่าท่าเทพธิดาครับ ส่วนการกราบท่านี้จะมี 3 จังหวะ เรามาดูจังหวะที่ 1 หรือที่เรียกว่าอัญชลี คือการยกมือขึ้นในท่าประนมมือที่กลางอก นิ้วทั้ง 10 แนบชิดติดกันไม่กางศอก จังหวะที่ 2 เราเรียกว่า วันธนาหรือวันทา คือการยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่ 3 เรียกว่า อภิวาท ให้เด็กๆทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างวางราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง โดยผู้ชายให้ศอกทั้งสองข้างวางต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่งเช่นกันครับ เมื่อกราบครบ 3 ครั้ง เราจะยกตัวขึ้นมาจบที่ท่าวันทา จากนั้นปล่อยมือวางบนหน้าขา และยืดตัวตรงมาอยู่ในท่าเตรียมกราบเหมือนตอนแรกครับ